วันนี้อุปถากป่วย ฝากส่งกำลังใจกันมาให้ อุปถากตัวแทนคณะศิษย์นะหายไวๆ นะ พวกเราก็สละเวลากันมาเนาะ เพื่อทำบุญกริยา ทานศีลภาวนา เพื่อรักษาไว้ซึ่ง อริยประเพณีนะ ที่พระศาสดาทรงบัญญัติพระองค์ท่านก็พยายามอาศัยเหตุปัจจัย ต่างๆในการที่จะ ปลุกเร้าให้เกิดการปรารภความเพียรนะ ตั้งแต่ในการเข้าพรรษานะ พอออกพรรษาก็ ให้เร่งทำความเพียรอีกนะ แล้วก็ไปพบกันที่ นะที่หนึ่งนะที่พระองค์นัดหมายนะ ในช่วงชีวิตของพระองค์ สวนอัมพวันบ้าง นะ ป่ามหาวันสาวัตถีบ้างนะ แล้วก็เวลา พระองค์มาพบหมู่ภิกขุ นะก็จะ ตรัสสรรเสริญหมู่ภิกขุว่าในหมู่ภิกขุเหล่านี้ นะก็มีทั้งอรหันต์อนาคามี สกทาคามีโสดาบันนะ และผู้ที่กำลังเดินมรรคนะ นี่ก็เป็นเหตุการณ์หนึ่งในครั้งพุทธกาลที่ พระองค์มีการนัดหมายกับภิกขุ นะ แล้วก็หมู่ภิกขุที่ไปก็ ล้วนเป็นผู้ที่ไม่เหลวไหลเลย นะ เป็นผู้ที่ตั้งอยู่ในสารธรรม นะธรรมที่เป็นสาระ
ในส่วนของทีมเรียวนะครับ วันนี้ก็จะมีน้ำอร่อยแบบมีมีเกี๊ยวน้ำแล้วก็เอ่อข้าวเหนียวมะม่วงครับมาถวาย
อ่าก็ขออนุโมทนากับ ทุกๆจาคะสัมปทาที่ จาคะมาที่บัญชีของวัดนาป่าพงนะเพื่อให้ ทาง อุปถากตัวแทนคณะศิษย์นะและก็ทีมเหลียวได้จัดทำภัตตาหารมาถวายแก่คณะสงฆ์นะ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่สำเร็จประโยชน์ด้วยดีขออนุโมทนาสาธุ กาเลนะทินนังอริเยสุชุภูเตสุกาเยสุ ผู้ใดเห็นโทษโดยความเป็นโทษแล้วกระทำคืนตามธรรมถึงความสำรวมระวังต่อไป นี้เป็นความเจริญในอริยวินัยของผู้นั้น